ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ โครงการที่ทาง กระทรวงพมนะครับได้นำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนในปี 2568 นี้เป็นโครงการที่สำคัญต่อเนื่องมาจากปี 2567 นะครับเป็นโครงการ บริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชน ซึ่งเราได้เริ่มเป็น Pilot Project เอาไว้ในปี 2567 ประมาณ 35 คนนะครับมาปี 2568 นี้เราได้ตั้งงบประมาณเอาไว้อยู่ที่ 307 คนนะครับซึ่งหน้าที่ของนักบริบาลและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุนั้นจะมีหน้าที่เข้าไปตามชุมชนต่างๆนะครับแล้วก็ดูแลสภาพแวดล้อมของผู้สูงอายุนั้นในทั้งหมดเนี่ย5มิติด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านเศรษฐกิจนะครับเรื่องสุขภาพเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องเทคโนโลยีรวมไปถึงคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุด้วยการทำแบบนี้นะครับจะทำให้ผู้สูงอายุในแต่ละชุมชนนั้นมีเรียกว่าแต่ละวันแต่ละวันนั้นจะมีความกระฉับกระเฉงแล้วก็มีความตื่นตัวนะครับเพื่อจุดสำคัญที่สุดก็คือทำให้ผู้สูงอายุนั้นมีช่วงสูงอายุที่มีความสุขแล้วก็มีความกระตือรือร้นนะครับมีความ active อยู่นะครับ โครงการนี้เราเริ่มเมื่อปีที่แล้วนะครับใน 19 พื้นที่นะครับ 12 จังหวัดแต่ว่ามาในปีนี้ 307 คนที่จะเข้าการฝึกอบรมนั้นจะแบ่งออกเป็น 6 ภูมิภาคนะครับมีทางภาคเหนือ 9 จังหวัดภาคกลางนะครับ 21 จังหวัดภาคอีสาน 20 จังหวัดนะครับภาคตะวันออก 7 จังหวัดภาคตะวันตก 5 จังหวัดแล้วก็ภาคใต้อีก 14 จังหวัดและที่สำคัญนะครับผู้ที่เข้าผ่านการอบรมนั้นจะเป็นการอบรมทั้งหมด 240 ชั่วโมงมีทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติและเมื่อเข้าปฏิบัติหน้าที่นะครับซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นประมาณเดือนเมษายนถึงจะสิ้นสุดการอบรมนะครับแล้วก็พอเริ่มปฏิบัติหน้าที่นั้นนักบริบาลทุกคนจะมีเงินเดือนนะครับเป็นค่าตอบแทนเดือนละ 10,000 บาทนะครับเป็นการตอกย้ำว่าการดูแลผู้สูงอายุนั้นไม่ใช่งานสาธารณประโยชน์หรือว่าเป็นงานการกุศลอย่างเดียวแต่สามารถเป็นอาชีพที่สามารถรองรับนะครับคนรุ่นใหม่หรือว่าพี่น้องประชาชนในการที่จะดูแลผู้สูงอายุก็ถือว่าเป็น win-win situation เพราะว่าผู้สูงอายุเองก็จะได้มีผู้ดูแลนะครับแล้วก็ คนที่ออกไปดูแลแล้วก็ไปตามชุมชนต่างๆนักบริบาลนั้นก็จะมีรายได้แต่ละเดือนแต่ละเดือนด้วยนะครับซึ่งการทำงานเช่นนี้เราได้รับความร่วมมือจากหลายองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนะครับในแต่ละภาคนะครับทีมวิทยากรต่างๆนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เข้ามาร่วมในโครงการของเราแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าโครงการนี้จะทำให้พี่น้อง สูงอายุนะครับหลายแสนคนครับได้มีผู้เข้าไปดูแลแล้วก็เข้าไปติดตามตามชุมชนต่างๆนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์โครงการดีๆที่กระทรวงพม.ได้เริ่มนะครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับขอบคุณครับ
รัฐมนตรีค่ะ วันที่ 27 นี้ก็จะเป็นการ kick off เงินหมื่นให้กับกลุ่มผู้สูงอายุแล้วเบื้องต้นนี้ในส่วนของข้อมูลที่เรามีการอาจจะมีตกหล่นล็อตที่แล้ว
20ครับ
แล้วก็มีเสริมล็อตนี้บ้างหรือไม่ที่เรารายงานให้กับกระทรวงการคลัง
ในขณะนี้ฐานข้อมูลที่เราได้นำเสนอให้กับกระทรวงการคลังนะครับมีอยู่ประมาณ4ล้านกว่ารายชื่อซึ่งจะเป็นรายชื่อทุกคนเนี่ยที่ลงทะเบียนกับ แอปทางรัฐนะครับแน่นอนในแต่ละครั้งที่ทางรัฐบาลได้นำเสนอเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันไปนะครับในครั้งนี้ทางกระทรวงการคลังก็เป็นผู้กำหนดเงื่อนไขเช่นกันโดยอาศัยฐานข้อมูลที่ทางกระทรวงพม.นั้นเราให้แล้วก็ทางกระทรวงการคลังนั้นก็จะไป ดูว่ากรองนะครับ เรียกว่าผ่านตะกร้านี่แหละดูว่ามีคนไหนสามารถ qualify บ้างก็ลงมาอยู่ตัวเลขที่ประมาณ4ล้านกว่ารายชื่อนะครับ
4 ล้านกว่ารายชื่อนี่ก็คือเตรียมตัวได้เลย
เตรียมตัวได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอฝากนะครับสำหรับท่านที่รู้ตัวว่ามีอยู่ในข่ายจะได้รับเงิน 10,000 บาทนี้นะครับขอให้ใช้เงินให้คุ้มค่าขอให้ระวังมิจฉาชีพนะครับเพราะว่าเมื่อท่านได้เงินเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยมิจฉาชีพก็จะจ้องกันตาเป็นมันเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นทั้ง call center นะครับรวมทั้ง เรียกว่ากลุ่มคนต่างๆนะครับอาจจะมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายมาขอแบ่งใช้เงิน 10,000 บาทนี้นะครับประเด็นที่ทางรัฐบาลได้มอบให้นั้นเป็นการมอบให้เพื่อจะทำให้คุณภาพชีวิตหรือแม้แต่การ เสริมอาชีพนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มต่างๆนะครับก็อยากจะขอฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับผู้ที่ได้รับเงินว่าขอให้ใช้เงินกันให้คุ้มค่าครับ ครับขอบคุณครับ มีใครได้ไหม